ที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ณ หมู่บ้านโคกอีหลืบ คุณครูบอกให้นักเรียน
การบ้านที่คุณครูสั่งเมื่อวาน ใครจำได้บ้าง เอ้า เด็กชาย
เหม็นจุนกุย
มาเว้าศีลห้าให้ครูฟังแหน่ คุณครูครับ ผมจำบ่ได้ครับ เดี๋ยวผมฮ้องเพลงให้คุณครูฟังได้บ่ครับ โอ้ย เหม็นจนกุย สิฮ้องเพลงอิหยัง ลงเรือน้อยลำบักใหญ่ ไปคนเดียวกับผู้สาว ไปพ้อฤาษีหัวโล้นผมยาว ใส่ชุดขาวดำปี๋ปี๋ เป็นจั่งใดครับคุณครูครับ ม่วนบ่ครับ โอ้ย ครูละหัวจิปวดกับเธอ เด็กชายเหม็นจนกุย เอา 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 คนต่อมา เด็กหญิงดำจังแก มา มื้อวานคุณครูบอกให้ไปท่องศีลห้าบ่ค่ะ หนูจำบ่ได้ ซั้นหนูก็สิหยังดีนะ ฮ้องเพลงให้ฟังได้บ่ค่ะ เพลงอิหยังของเธอ จ้ำป่นละไปถืกแจ่ว จ้ำถืกตืดแมวละฮ้องเมียว จ้ำแจ่วละไปถืกป่น จ้ำถืกตืดคนละฮ้องเอ๋อ เดี๋ยว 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 เด็กหญิงดำจังแก อิหยังคือตืด อ๋อ เคยเห็นในข่าวเวลาพูดคำหยาบแล้วเขาสิตืดน่ะค่ะ โอ้ย อันตืดนั่นคือคำหยาบบ่ ค่ะ โอ้ย คนต่อไป คนต่อไป เอาเด็กชายโก้ย เด็กชายโก้ย โกยทุกงานมาถ่าแม่ อันผมจำได้ครับ ผมจำได้ คุณครูมีการบ้านบอกว่าให้ไปท่องศีลห้ามาแม่นบ่ครับ เออ ศีลห้าของเธอเว้ามา ข้อ 1 ห้ามฆ่าสัตว์ ถ้ายุงกัดเราก็ตบ ข้อ 2 ห้ามลักทรัพย์ ถ้าเขาหลับเราก็หยิบ ข้อ 3 ห้ามประพฤติผิดในกาม ถ้าเขางามเราก็ฉุด ข้อ 4 ห้ามพูดปด แต่ถ้าเราตดก็บอกว่าเปล่านะ ข้อ 5 ห้ามดื่มเหล้า ถ้าไม่เมา เอาอีกขวดครับผม